ด้วยกำลังบารมีแห่งองค์คุณเบื้องสูง และองค์มหาบารมีทั้งหลายในทุกภาคส่วน สิ่งใดก็ตามที่หมู่เหล่าภาคมืดภาคมารยังคงดื้อรั้นดื้อดึง ปฏิเสธปฏิฆะพยาบาทอาฆาตซ่องสุมกำลังจ้องจะเอาคืน ต่อองค์มหาบารมีทั้งหลายผู้โปรดสัตว์หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย หรือสิ่งใดก็ตามที่ยังคงดำเนินไปเพื่อการก่อกรรมทำเข็ญ การแกล้งรังแกก่อความเดือดร้อนรำคาญ ปลุกปั่นยุยงโกหกตีสองหน้าสร้างความแตกแยกทำให้ผู้คนทั้งหลายต้องสับสนวกวนหวาดกลัวหวาดผวา จนออกห่างจากพระสัจธรรมการทำร้ายทำลาย ตัดรอนบั่นทอนรบกวนรังควานกิจในการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย และขณะจิตใดขณะจิตหนึ่งที่ได้เคยกระทำต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ เป็นไปเพื่อสนองกิเลสตัณหาอุปาทานความอยากใหญ่ของตน ความสนุกสนานคึกคะนอง หรือรู้ด้วยอำนาจบาตรใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการสะกดการครอบงำการกักขังจองจำการใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาอาคมอภิญญาทั้งหลายในการทำชั่วต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายการดูดพลังชีวิตการกระทำทรมานเข่นฆ่าประหัตประหารทั้งหลายรวมถึงที่กระทำต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ตลอดจนถึงลูกหลานบริวารขององค์มหาบารมีทั้งหลายทุกกรณีกรรมทุกประเภทกรรมตลอดจนถึงขณะจิตใดก็ตามที่คิดจะกระทำต่อ ภาคส่วนต่างๆต่อการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีต่อการเผยแพร่พระสัจธรรมต่อความคลี่คลายสว่างไสวในพระสัจธรรม ของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิและทุกๆขณะจิตที่ไม่บริสุทธิ์ต่อพระศาสนาต่อพระสัจธรรมต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์และลูกหลานบริวารขององค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้นขอให้กรรมและวิบากกรรมเหล่านั้นของ หมู่เหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะอยู่ภายในวัดอยู่บนสวรรค์วิมานแห่งหมู่เหล่าตนหรือหนีไปซ่องสุมกำลังนอกวัดก็ตามย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับไปให้ผลเป็นวิบากเวทนาต่อหมู่เหล่าภาคมืดภาคมารกลายเป็นทุกข์โทษเป็นความทุกข์ทรมาน ความวิปริตวิปลาสกลายเป็นพันธนาการจองจำกักขังตัวมันเองในทันทีทันใดไม่ว่าหมู่เหล่าภาคมารนั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกรรมทั้งหลายไม่ว่ามากหรือน้อยก็ตามไม่ว่าจะด้วยกายวาจาใจมีส่วนทั้งทางตรงหรือทางอ้อม มีส่วนในการส่งเสริมสนับสนุนมีส่วนในความสะใจตน ก็ขอให้มีส่วนรับผิดในกรรมนั้นๆเสมอเหมือนกันทั้งหมดทั้งสิ้น และด้วยบารมีแห่งองคุณเบื้องสูงทั้งหลายขอให้การสะกดการจองจำและความทุกข์ทรมานนี้ คงอยู่ไปตราบนานเท่านานต่อทุกๆตัวตนผู้ที่เกี่ยวข้องจนกว่าเหล่าภาคมืดภาคมารจะน้อมยอมสำนึกด้วยความบริสุทธิ์ใจและน้อมกราบขอขมากรรมต่อองค์คุณเบื้องสูงองค์มหาบารมีทั้งหลายอย่างหมดจิตหมดใจและยอมยุติความมุ่งร้ายทำร้ายทำลายต่อพระสัจธรรมและองค์มหาบารมีตลอดถึงกิจการโปรดสัตว์อย่างแท้จริงพันธนาการเหล่านี้ทุกขเวทนาเหล่านี้จึงประราชนาการสลายไปหมดสิ้นไปโดยตัวมันเอง และเมื่อไหร่ก็ตามที่บทอธิษฐานนี้ถูกเปิดขึ้นก็ให้มีผลเสมอเหมือนกันทุกๆครั้งต่อเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายโดยทั่วกัน โส โสโส